สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ ตอนนี้พีชอยู่ที่เนรมิตจิรายุฟาร์มนะคะ ก็คือที่แม่ลาน้อยนั่นเองค่ะ อยากจะบอกพี่ๆนะคะว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยพีชเนี่ยเลี้ยงหมูแบบหมูดอยมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองเลี้ยงหมูหลุมดูบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยมาหาพี่ สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะวันนี้
สวัสดีครับ จิรายุครับ
พี่จิระอ๋อนี่คือเจ้าของฟาร์มเหรอคะ
ครับผม
ก็คือชื่อเนรมิตจิรายุฟาร์มนั่นเองนะคะค่ะ
ครับ
คือการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ย คือหนูอยากถามว่าทำไมมันไม่มีกลิ่นเลยคะพี่
ก็มันเป็นเราใช้แกบเนาะแล้วก็เอาพวก EM พวกน้ำหมักผลไม้ ใช้พ่นทุกอาทิตย์อะ
ใช้พ่นทุกอาทิตย์หมายถึงว่าพ่นในฟาร์มใช่ไหมคะพี่
ครับ พ่นในฟาร์มพ่นตัวหมูได้ครับไม่เป็นสาร
อ๋อค่ะ คือการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยแม่ฮ่องสอนเนี่ยหมูหลุมมีที่เดียวใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะ
น่าจะที่เดียวอยู่เพราะว่า
เนาะยังเป็นที่เดียวอยู่ ที่แรกใช่ไหมคะพี่
ที่แรกครับว่าจะลองทำดูไง
อ๋อ คือตอนนี้คือทั้งฟาร์มเนี่ยมีกี่ตัวคะ
ทั้งฟาร์มมี44 45ประมาณนี้
45ตัว อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เหรอคะพี่
แม่พันธุ์ครับเนี่ย
อ๋อ นี่คือแม่พันธุ์เหรอคะ ตัวใหญ่มากนะคะ คือมันไม่มีกลิ่นจริงๆนะคะ พี่จะบอกว่ามัน แล้วคือถ้ามันอึอย่างเงี้ยนะคะพี่มันอึตรงไหนคะ
มันก็ต้องเอาแกบใส่ลงไปตลอด
อ๋อ คือเป็นชั้นเป็นชั้นไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติมันถึงไหนแล้วถึงเราจะตักออก
แล้วมันจะยุบลงคนเดียวครับ
อ๋อ นี่คือหมูหลุมเป็นแบบนี้นะคะ มันจะยุบเอง นี่คือมันจับได้หมดทุกตัวเลย
ได้ครับ
ค่ะ แม่พันธุ์นะคะ ตัวนี้ แล้วก็คอกต่อไปนี่คือทำไมมีลายคะ
เป็นลูกผสมครับ
เป็นลูกผสม
ครับผม
น่ารักมากเลยเหมือนลายด่าง จับได้เลยเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
วันนี้คือมาเรียนรู้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้ทดลองการเลี้ยงหมูหลุมของจริงนะคะ จะรอดหรือเปล่า จะเป็นพนักงานพี่เขาหนึ่งวันนะคะพรุ่งนี้ ตอนนี้มีพนักงานกี่คนคะพี่
พนักงานประมาณ10 กว่าคนครับกำลังก่อสร้างด้วย
10 กว่าคน อ๋อกำลังก่อสร้างคือจะเพิ่มเติม
ช่วงนี้ ใช่ครับ
ฟาร์ม อ๋อส่วนข้างบนนี้ก็เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะพี่ที่นี่
น่าจะเกือบปีหนึ่งละ
เกือบปีหนึ่งแล้ว
ครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีอยู่ครับ
อันนี้คือเราเลี้ยงเพื่อจำหน่ายหรือว่ายังไงคะพี่
เลี้ยงเพื่อจำหน่ายนี่นะครับ
เลี้ยงเพื่อจำหน่าย
ครับ
คือจำหน่ายเนื้อมันเนาะพี่หรือว่าเราขายทั้งตัวเลย
ใช่ ขายทั้งตัวก็ได้ก็มีเหมือนกันครับแล้วก็ขายพวกลูก
อืม พวกลูกของมันอ๋อ
ใช่ครับ
คืออยากถามว่ารายได้ ดีไหมคะ
แต่ช่วงที่ผ่านมาเห็นว่าหมูแพงด้วย
ใช่
ใช่ก็ดีอยู่ครับช่วงดีอยู่
<chuckles>
ขึ้นตามราคาหมูไหมคะพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็ขึ้นตามราคาหมูนะคะ
ตามราคาหมู แต่หมูหลุมอ่ะน่าจะแพงกว่านิดหนึ่งครับเพราะว่าเลี้ยงแบบเน้น
เพราะว่าอะไร
อาหารที่ทำเองอะมากกว่า
อ๋อคือเราจะสับเอง
ใช่ครับ
คือผสมเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างที่เขาบอกว่าการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยคือเราจะเอาแกลบเนี่ยวางเป็นชั้นเป็นชั้นทำให้มันไม่ได้กลิ่นของขี้หมูนะคะ คือไม่ได้กลิ่นจริงแล้วก็สะอาดมากนะคะ ทุกตัวคือสะอาดหมดเลย แล้วก็อันนี้คือก๊อกน้ำนี่คือต่อมากินน้ำตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เปิดอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
เนี่ยโอ้กินไหมลูกโอ้มันก็มากินจริงๆอ่ะ <laughs> ลุมกินเลยอ่ะพี่ คือเราเปิดให้กินเวลาไหนคะพี่
ตอนมันกินอาหารเสร็จครับ
ตอนกินอาหารเสร็จอ๋อ
เมื่อก่อนใส่ ให้มันดูดคนเดียวอะหักตลอดอะ
อ๋อเหรอคะ มันหักเลยเหรอคะพี่
ใช่
โอ้แย่งกันกินน้ำ แล้วอย่างนี้คือหมูอย่างนี้คือเราอาบน้ำไหมคะ อาบน้ำให้ไหม
หมูไม่ได้อาบครับ เราจะ ตอนพ่นไอ้น้ำผลไม้ กับ EM อ่ะพ่นทับตัวหมูเลยเหมือนอาบน้ำเลยครับ
อ๋อแล้วถ้าพรุ่งนี้หนูมาเป็นพนักงานพี่หนูจะได้พ่นไหมคะ
ได้ครับ
พรุ่งนี้จะได้ดูวิธีการพ่นนะคะ สะอาดมากเลยนะคะ แต่พูดถึงไม่เหม็นเลย ไม่เหมือนหมูที่พิษเลี้ยงนะ หมูที่พิษเลี้ยงนี่ดำ <laughs> เป็นหมูบนดอยนะคะ อ่ะเอามาต่อไปเป็นคอกนี้ คอกนี้มันขาวทั้งตัวค่ะ
คอกนี้ แม่มันอะ แม่ขาวครับ เราเอาแบบผสมเทียมอะ แม่พ่อพันธุ์ไม่มีอะผสมเทียมเอา
อ้าว อันนี้คือไม่มีพ่อพันธุ์ มีแม่อย่างเดียว
ไม่มีครับ ครับ
เป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อ <laughs> มีแต่แม่นะคะ คือมันจะเป็นแม่พันธุ์ตรงคอกแรกใช่ไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็เอา น้ำเชื้อมาผสม
แต่คือมันแข็งแรงมาก ทำไมมันผสมเทียมแล้วมันยังแข็งแรงอยู่คะพี่ มันอยู่ที่ตัวแม่พันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแม่พันธุ์สมบูรณ์อ่ะ
แม่พันธุ์สมบูรณ์นะคะ ถึงได้สมบูรณ์ขนาดนี้
ใช่ครับ
ไม่มีตัวไหนผอมเลย อ้วนทุกตัว แล้วที่มันขูดอยู่นี่คือมันขูดทำไมคะพี่
คุยพวก ไอ้เกลือ พวกน้ำหมักอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ มันคุ้ยนี่คือคุ้ยกินเหรอคะพี่
คุยเล่นเฉยๆครับ
อ๋อเหรอคะ หนูนึกว่ามีประโยชน์จากน้ำหมักอะไรอย่างงี้
มันจะทำให้มีกลิ่นเฉยๆครับ
อ๋อ แล้วคือในถังนี้คืออะไรคะ
เป็นอาหารครับ
เปิดดูได้ไหมคะพี่
อาหารเปิดได้ครับอาหาร
อ๋อ เป็นอาหารใช่ไหมคะ อ๋อ เป็นแกลบ นี่ก็เป็นแบบ ข้าวเปลือกเนาะ นี่มากินน้ำ อากาศมันร้อนนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าในฟาร์มเขานี่เย็นเนาะพี่เนาะ
ร้อน ครับ
เพราะว่าเราทำเป็นแบบปูนนะคะ ฉาบปูนขึ้น มันรีบมากินน้ำเลย ตัวกินน้ำใหญ่เลย อ๋อ คือสามารถเข้าไปในฟาร์มได้เลยใช่ไหมคะพี่
ได้ครับ
มันก็ไม่มีดุอยู่แล้วเนาะไอ้พวกนี้ คือผสมเทียมเนี่ย พอมันคลอดออกมานี่คือ พอตัวเล็กๆเนี่ยพี่แยกออกมายังไงคะ
แยกออกมาครับ
คืออยู่อีกคอกหนึ่งเลย
อีกข้องหนึ่งครับ
ตัวเล็กๆพี่เลี้ยงนมไงคะ
มันต้องให้เป็นเวลาครับ
อ๋อ ดูดขวดนมเอาเหรอคะพี่
ครับ อันเนี้ยครับเริ่ม
อ๋อเหรอคะ
ทำนะครับที่ใหม่
อืม
แม่พันธุ์อ่ะ
เป็นของแม่พันธุ์โดยเฉพาะ
ใช่เป็นของแม่พันธุ์โดยเฉพาะ
อืม อันนี้เหมือน ลายจุดเหมือนอะไรนะ ม้าลายเลยอะ <laughs> แล้วทำไมอันนี้มีลายนะคะพี่ก็คือ
สองสายพันธุ์ครับที่ว่า
สองสายพันธุ์ อ๋อใช่สายพันธุ์เดียวกับกรงนู้นแต่ว่ามันโตแล้วหรือเปล่าคะ
ครับ
พอโตแล้วเราก็แยกคอกออกมานะคะ สะอาดมาก
บางตัวแม่มันสีดำอ่ะ มันก็เลยออก
อ๋อ
ลาย
แม่สีดำแต่พ่อมัน สีขาวนี่เหรอพี่
ครับแม่เมื่อกี้ครับ
อ๋อ เหมือนหมูป่าเลย ว่าไงลูก <laughs> ใจดีมากเลยอะตัวอ้วนมากคือการเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยหนักที่สุดนี่กี่โลคะพี่
หนักที่สุด100 200ประมาณนะครับ
ถึง100 โลด้วยเหรอคะ
ถึงครับถึง100 กว่าโล
100 โลโหแล้วแม่พันธุ์นี้กี่โลคะที่อยู่ข้างนอก
แม่พันธุ์นี่100 กว่าเหมือนกันครับ
100 กว่าโลเหมือนกันเหรอคะ ทำดูทำหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเลี้ยงนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูอีกคอกเนี่ยตัวนี้ก็ตัวเล็กเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ ไม่อันนี้ผสมเทียมด้วยไหมคะพี่หรือไม่
ผสมเทียมหมดแล้วครับ
ผสมเทียมเหมือนกัน
ครับ
นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าการผสมเทียมนี่คือทำให้หมูมันเติบโตแข็งแรงได้ขนาดนี้เพราะว่าพี่เขาเลี้ยงดีนะคะแค่มีตัวเล็กน่ารักมากเลย อันนี้มันก็คุยกินตามภาษาของมันนะพี่เนาะ
ครับ
มันก็เล่นมันด้วย คือหนึ่งกรงนี่คือสามารถเลี้ยงได้กี่ตัวคะ
กรงหนึ่งสามารถเลี้ยงได้8 ตัวครับ
8 ตัว
ครับผม
อันนี้คือถ้าเกินกว่า8 ตัวก็
เวลากินอ่ะมันจะไม่แย่งกันครับ
อ๋อคือจำกัดไว้8 ตัวนะคะ
ครับผม
กินมันจะไม่แย่งกัน <laughs> สบายมากเลย อันนี้ก็คือต้องเลี้ยงกี่เดือนถึงจะจำหน่ายออกไปได้คะพี่
5-6 เดือนครับ
5-6 เดือนคือจำหน่ายได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วการจำหน่ายนี่พี่ไปจำหน่ายที่ไหนคะถ้าอย่างรู้มีคนมารับซื้อเลยไหม
มีคนครับมีคนมารับซื้อส่วนมาก มีคนมาถามตลอด
ค่ะอยากรู้ข้อดีของหมูหลุมมันดีกว่าหมูที่เราเลี้ยงตามคอกยังไงคะพี่ ข้อดีของเขายังไง
เมื่อก่อนก็เลี้ยงตามคอกนะเมื่อก่อนก็เคยเลี้ยงปูนฉีดน้ำมัน มีกลิ่นอ่ะ มีกลิ่น
อ๋อ
แล้วก็ดูใน YouTube เห็นพี่สุพจน์ไงพี่สุพจน์
อ๋อพี่สุพจน์ใช่ไหมอาจารย์สุพจน์เนาะค่ะ
ใช่ครับอาจารย์สุพจน์ เห็นเขาทำ น้ำก็ ประหยัดน้ำด้วย
ค่ะ
ประหยัดต้นทุน
ค่ะ
อาหารพวกเนี้ย
ได้ปีละล้านนี่จริงไหมคะพี่
พี่สุพจน์เหรอ น่าจะจริง
พี่ถึงไหมปีละล้าน
อ๋อยังครับเพิ่งเริ่ม
<laughs>
<laughs> เพิ่งเริ่มดูแต่ว่า
ผลตอบรับดี
ผลตอบรับดีครับ
ค่ะคือตอนนี้ยังเป็นที่แรกของแม่ฮ่องสอนอยู่นะคะคือที่ต่อไปนี้คิดไหมคะพี่ว่าอยากไปผลิตต่อที่ไหนต่อ
มันต้องเนี่ยครับต้อง
ขยายคนขึ้นมา
เริ่มก่อสร้างครับเรื่อย
อ๋อทำให้คนรู้จักไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามีคนอยากมาเรียนรู้อยากจะเลี้ยงบ้างอย่างนี้ล่ะคะพี่
ๆครับ อ๋อได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมคะก็คือมาที่หาพี่ที่ฟาร์มได้เลย
ครับผม ครับ
ค่ะที่แม่ละน้อยนะคะ ก็คือที่เนรมิตจิรายุฟาร์มนั่นเองนะคะมาเรียนรู้ขอความรู้ได้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้คือพี่ไปเรียนรู้มาจากไหนคะ
ดูศึกษาใน YouTube
อ๋อจริงเหรอคะ
<laughs> ครับ
อันนี้คือพี่เขาประสบการณ์จาก YouTube นะคะ ค่ะนี่ก็คือฟาร์มที่อะไรผสมใช่ไหมพี่
ครับผม
อันนี้คือฟาร์มที่เขาเป็นหมูผสมนะคะ แล้วก็พี่เขาบอกว่าสามารถเข้าไปจับไปเล่นได้นะคะ เข้าไปได้เลยเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
อันนี้มันไม่ออกมาคะ
ไม่ออกครับ
เข้าไปได้เลยเนาะ มีชื่อไหมคะพี่แต่ละตัว โอ้ย
ยังยัง
หนีหมดเลยอ่ะ ไปที่ไหนหมูก็หนีอ่ะ โอ้ยอ้วนมากเลย ปกติที่พี่เข้ามาบ่อยไหมคะ
เข้ามาครับฉีดไอ้พวกน้ำหมักผลไม้อะ
อ๋อ อันนี้คือทำความคุ้นเคยเพราะพรุ่งนี้เราต้องมาเลี้ยงเขาจริงๆนะคะ อันนี้อายุกี่เดือนคะพี่
นี่เดือนกว่าเองครับ
เดือนก็ <laughs> งับมืออะ เดือนก่อน อุ้มได้ไหมคะพี่
ได้ครับ
อุ้มได้จริงเหรอคะ วันนี้ <laughs> หนีอ่ะ หนีหมดเลยอ่ะ
นี่อุ้มตัวนี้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 
ดูทำไมมันไม่คุ้นเหรอคะพี่
ที่มันโล่งๆอ่ะ
มันไม่คุ้นหรือว่าไงคะพี่
ที่มันกว้างครับ
อ๋อที่มันกว้าง
มันเล่นมันเล่นตลอด
อ๋อเหรอคะ <laughs> จากตัว คือการที่เราจะเข้ามาเนี่ย เราต้องเข้ามาฉีดอะไรนะคะพี่เขาเรียกว่า
น้ำหมักผลไม้
ฉีดน้ำหมักผลไม้เนาะ
ครับ
ฉีดนี่คือฉีดล้างหมูทุกตัวเลย
ฉีดล้าง ตัวหมูด้วย
อ๋อ
อย่าทำไม่มีกลิ่นครับ
ได้เลยโอ๊ย ดิ้นเลย
มันหนักอ่ะมันหนัก
อุ้มไม่ได้อ่ะ ปกติพี่อุ้มได้ไหมคะ
มันตอนเล็กๆอุ้มได้แต่ตอนนี้มันหนักแล้ว
ตอนนี้ อ๋อ ตอนนี้มันหนักแล้วนะ
มันใหญ่แล้ว
นี่แม่พันธุ์ อะไรลูกสงสัยยังจะคิดว่าทำอะไรอยู่ อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์มาเหรอคะพี่
ได้ครับ
แยกผสม
สองตัวนี้บอกอยากโดนอุ้มอ่ะ
ไม่ได้ <laughs> หนักมาก คือมันก็เหมือนกับลูกสุนัขเลยเนาะพี่เนาะมันก็เล่นตามปกตินะ
ใช่
ไปอยู่ <laughs> เหมือนจะกลัวมากเลย ขนาดว่าย่องเข้าไปแล้วเนี่ย แต่คือมันสะอาดมากนะคะ สามารถเข้ามาได้เลย ใครที่อยากเรียนนะคะ พี่เขาบอกว่ามาขอความรู้ได้ พี่เขาเนี่ยก็มีอาจารย์อยู่แล้ว พี่ก็ต้องเป็นลูกศิษย์พี่เขาแล้วล่ะตอนนี้ <laughs> นี่เหมือนกลัวตายเลยอะนะคะ พี่ก็หิวน้ำไหม โอ้โห
ตัวนี้ไม่ถึง
เออกินไม่ถึงเอาลูก กินที่มือพี่ได้อะ จริงๆมันคุ้นคนเนาะพี่เนาะคืออยู่กับมันทุกวันนะคะมันก็คุ้นนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้จะทำอาหารให้กินนะคะ ค่ะอย่างที่บอกก็คือพี่เขาเนี่ยมีอาจารย์ที่คือเรียนรู้จาก YouTube ด้วย แล้วก็มีอาจารย์ใน
ครับ
YouTube ที่สอนอยู่ก็คืออาจารย์สุพจน์เนาะพี่เนาะ
ครับ
อาจารย์สุพจน์นี่สอนอะไรบ้างคะพี่
ก็สอนเรื่องโรงเรือน ขนาด
การเลี้ยง
ไอ้ช่องละ กี่ตัวกี่ตัวเงี้ยครับ
คือได้ความรู้ด้านนี้
แล้วก็การเลี้ยงหมูการทำ น้ำหมักการ ทำอาหารหมักเนี่ยครับ
ค่ะ ก็คือพอได้ความรู้มาแล้วเนี่ยเราก็ปฏิบัติเองเนาะพี่เนาะแล้วก็มันก็ได้ผลลัพธ์ดีนะคะที่เขาบอกนะคะเดี๋ยวถ้าอย่างหนูมาเป็นลูกศิษย์พี่อย่างนี้ได้ไหม
ใช่ครับ ได้ครับ
สอนยากไหมคะพี่
ก็ไม่ยากครับ
<laughs> คือถ้าหนูจะไปหาหมูหลุมสักตัวเลี้ยงเนี่ยควรทำไงคะซื้อที่นี่ได้เลยหรือว่าไงคะ
ซื้อได้เลยครับ
เอาซื้อได้เลยเหรอคะถ้าอย่างแค่นี้ตัวเท่าไหร่คะพี่อย่างเงี้ย
ครับผม ประมาณ2,000 3,000ละประมาณนี้
2-3 พันจริงเหรอคะ
ครับ
โอ้ถูกมาก2-3 พันตัวขนาดนี้แล้วนั่นแหละ คือราคาต่างจากหมูธรรมดาทั่วไปยังไงคะพี่หรือไม่ได้ต่างกันเลย
อ๋อมันจะ ประมาณนิดหนึ่งครับหมูธรรมดานี่มันจะใหญ่เร็วกว่าหมูหลุมนะครับ
ทำไมหมูหลุมโตช้าคะ
เพราะว่าเป็นไม่ กินอาหาร หมักมากกว่าอาหารข้นนะครับ
อ๋อกินอาหารหมักมากกว่าอ๋อแต่มันสะอาดเนาะพี่เนาะ
ใช่
สะอาดมากเลย คือถ้าสมมุติว่าหนูซื้อตัวผสมเทียมไปเนี่ยแล้วก็หนูไปเลี้ยงแล้วถ้าอยากได้ลูกมันนี้ล่ะคะ
ต้องสั่งครับสั่งน้ำเชื้อ
สั่งน้ำเชื้ออีกต่างหาก
ครับ
แต่ถ้าคือเลี้ยงทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยก็ได้
ครับ
ได้ดูออกไหมคะตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียพี่
ก็ดูที่ก้นนะครับ
อ๋อดูที่ก้นมันใช่ไหมคะ ต้องซื้อคู่ต้องเอาไปเป็นคู่นะคะถูกไหมคะพี่ถ้าเราอยากได้เนาะเป็นคู่ อ่ะโอเคนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้คร่าวๆนะคะจากการเลี้ยงหมูหลุมของพี่จิรายุเนาะทั้งว่าฟาร์มเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ
45ตัวครับ
45ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทดลองเราจะเป็นพนักงานที่จิรายุฟาร์ม1วันนะคะโอเคค่ะไปถ่ายบรรยากาศให้ดู